ความเครียดบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้ตัวค่ะ รู้ไหม ความเครียดมีผลกับความสวยของเราเพื่อนๆลองดูนะคะ
ค่ะ
อย่างจุดนี้เนี่ย เวลาเราเครียดเราก็จะขมวดคิ้วใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาเราขมวดคิ้วก็จะเกิดร่องรอยเป็นร่อง 11 ตรงนี้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่ามีความเครียดบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้ตัวค่ะ Micro Stress เป็นความเครียดเล็กๆน้อยๆประสบในชีวิตประจำวันนะคะ เราไม่รู้หรอกบางทีเราไม่รู้ตัวว่ามันคือความเครียดค่ะ แต่สิ่งที่เล็กๆน้อยๆนะคะ เมื่อมารวมตัวกันก็เกิดกลายเป็นความเครียดสะสมในร่างกายค่ะ Micro Stress มีความเครียดเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เช่น เราตื่นสายพอตื่นสายแล้วไปทำงานไม่ทันมันอาจจะเป็นความเครียดที่เราไม่ทันได้รู้ตัว เจ้านายส่งอีเมลมาแต่เช้าว่าเราจะมีงานเพิ่ม โอ้อันนี้ก็อาจจะมีความเครียดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัว ขับรถรถติด โอ้ยรถติดติดทุกวันติดทุกวันมันก็สะสมเป็นความเครียดที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ทะเลาะกับแฟน อันนี้ก็อาจจะเป็นความเครียดที่เราไม่รู้ตัวเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นทะเลาะเรื่องใหญ่ๆนะคะ หรือมีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับแฟน ฉันอยากกินร้านนี้เธออยากกินร้านนั้น สุดท้ายแล้วฉันต้องตามใจเพื่อให้เธอพอใจ แต่ฉันไม่ได้กินอย่างที่ฉันอยากได้กิน อ้าวมันอาจเกิดเป็นความเครียดได้นะคะ หากุญแจบ้านไม่เจอ อ้าวฉันไปวางไว้ที่ไหนล่ะกุญแจรถ
เครียด
อ้าวฉันไปวางไว้ที่ไหนล่ะเนี่ย
หรือ
จอดรถแล้วหารถไม่เจอ เวลาเราไปตามห้างห้างใหญ่ๆ จอดรถแล้วหารถไม่เจอ อันนี้ก็เครียดนะคะ ความเครียดพวกนี้มันต่างกับความเครียดใหญ่ๆยังไง ความเครียดใหญ่ๆอย่างเช่น วันนี้จะหาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าบ้าน อันนั้นเป็นความเครียดที่ใหญ่แล้วเรารู้ตัวค่ะ แต่ความเครียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ย บางทีทำให้เราไม่รู้ตัวแล้วสะสมนะคะ ส่วนวิธีแก้ไขเหรอคะ 1. เราต้องระบุให้ได้ก่อนว่าเรากำลังเครียดนะคะ เราอาจจะต้อง รู้ตัวฝึกสติ รู้ตัวเมื่อเกิดสิ่งเล็กๆเหล่านั้น แล้วเรารู้ว่าอ๋อฉันกำลังจะเครียดแล้ว 2. ต้องรู้จักหัดเซโนค่ะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราจะทำแล้วทำให้เกิดความเครียด เช่นเหนื่อยมากเลย แต่เพื่อนๆชวนไปเที่ยว ฉันไม่อยากไปแต่กลัวเพื่อนไม่พอใจ เราต้องหัดเซโนนะคะ 3. เอาตัวออกห่างจากสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียดค่ะ 4. หางานอดิเรกทำค่ะ งานอื่นๆที่ไม่ใช่งานที่เราทำอยู่นะคะ เราก็จะได้คลายเครียดบ้างค่ะ สุดท้าย หาเพื่อนนอกวงการ เพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในที่ทำงานของเราค่ะ เราก็จะได้สังสรรค์ความคิดใหม่ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับงานบ้างนะคะ ลองดูนะคะ Micro Stress เหล่านี้ เพื่อนๆลองดูในชีวิตประจำวันว่าเพื่อนๆมี Micro Stress อย่างอื่นอะไรบ้าง บอกให้โค้ชรู้บ้างนะคะ เบื้องหลังเสียงก๊อกแก๊กค่ะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาโค้ชพูด คือเจ้าตัวนี้นี่เอง เนี่ยสร้างความเครียดโค้ชด้วยไหมล่ะเนี่ย